ขาากถามพี่แม็กเลยถือซีรีส์ชุดนี้ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างอ๋โอโอเคครับซีซรีส์ The The s w a t อะไรนะเอาใหม่ Sweat the Series เร,เรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีที่มาที่ไปโดยเราพัฒนาเรื่องราวเรื่องนี้จาก3เส้นเรื่องด้วยกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวที่ตั้งหลักจากไลฟ์สไตล์ของ เด็กๆเจนซี Gen Z, คนรุ่นใหม่ที่เราอยากที่จะให้คนในสังคมเข้าใจไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่เข้าใจเขาจริงๆว่าเขาคิดในเรื่องเดียวกันเนี้ยเราคิดแบบหนึ่งเขาคิดยังไงนะครับผมถ่ายทอดผ่านไลฟ์สไตล์ของเขาง่ายๆนี่แหละในชีวิตประจำวันทั่วไปเ,เล่นเกมดูหนังคุยแชทเล่นกับเพื่อนหาหาคู่หาแฟนแก้เหงาใครเหงาอะไรก็คืออันนี้เป็นเรื่องปกติทั่วไปในไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่อยู่แล้วนะครับที่ออนโมบาย นะครับซึ่งลฟบสล์แบบนี้สิ่งที่เราอยากให้ให้เขารู้จักมากขึ้นว่าลับสา์แบบนี้เมื่อ150กว่าปีที่แล้วในสมัยของในหลวงรัชกาลที่5นั้นเนี่ยเขาทำกันยังไงเมื่อไม่มีโทรศัพท์มือถือนั้นสิ่งหลังๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไงบ้างซึ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้นณเดวันเมื่อ150ิกว่าปีที่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเงินการคลังการธนาคารการติดต่อสื่อสารการเดินทางต่างๆหรือแม้กระทั่ง ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ก็เกิดขึ้นมาเมื่อแค่150กว่าปีนี้เองนะครับเขามีลฟบสล์เป็นแบบไหนอยา่างไรอันนี้คือคือเส้นเรื่องที่เราอยากให้ให้ทุกทคนได้ได้เห็นส่วนอีกเรื่องนึงสําคัญมากๆก็คือเป็นเส้นเรื่องราวของความรักที่มีหลากหลายรูปแบบเราอยากให้ทุกท่านได้รู้จักการ explore and experiment ของคนรุ่นใหม่ว่าในช่วงชีวิตการใช้ชีวิตยอยู่ในมหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะได้ค้นหาตัวตนตัวเองแล้วก็รู้จักคนที่อยู่รอบๆตัวของเราโดยที่ไม่ได้ตัดสินว่าอะไรถูกอะไรผิดมีแต่สิ่งที่เขา เ,เลือกแล้วเป็นอย่างไรให้รู้จัก,กรับผิดชอบต่อส่วนรวมแล้วก็รับผิดชอบตัวเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่เรานำาเอา3าเส้นเรื่องเนี่ยมาผนวกเข้าไว้ด้วยกันก็เป็นอะไรที่เป็นอะไรใหม่ๆะกันที่ท,ที่ที่อยากที่จะนําเสนอออกไปโดยเฉพาะาในโอกาสที่สมาคมพิเศษเก่าจุฬาเนี่ยจะต้องอจัดงานพิยมหาราชรัชทศรอยู่แล้วประจำทุกปีปีนี้ก็มีโอกาสพิเศษที่ได้ผลิต ซีรีส์ชุดนี้เพื่อที่จะเผยแพร่5ตอนนะครับ5ตอนอทางช่อง7 HD นะครับเริ่ม EP แรกวันที่26ตุลาคมนี้แล้วนะครับผมตอนเวลา10โมงเชา้าท่านเปิดโทรทัศน์ ช่อง7 HD กดนะครับท่านก็จะเจอเสวเวเดอร์ซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็แน่นอนว่าเป็น Charity Project นะครับเป็นซีรีส์การกุศลที่เมื่อท่านรับชมแล้วมีคิวอาคดขึ้นมาท่านก็กรุณาช่วยกันบริจาคเงินวัตถุประสงค์ก็อย่างที่นําเรียนก็คือว่าสมทบทุนจุฬาสงเคราะห์ทุนอาหารกลางวันแล้วก็กิจการ เพื่อสาธารณกุศลต่างๆของสมาคมนิสิตเก่าจุฬานั่นคือวัตถุประสงค์ของของเราท่านเหนเขียนคิวอ้วก็บริจาคเงินเข้ามาตามกําลังสตางคทุกท่านได้นะครับทีน้องๆว่าทีน้องๆก็ตื่นเต้นมากเลยครับก็คือกองนี้ก็ถือว่าเป็นกองแรกๆของพวกผมเลยในของหลายๆคนเนาะก็มีความตื่นเต้นมากครับแนะนำตัวกันหน่อยว่าใครเล่นเป็นใครบ้าง เราเริ่มจากทางซ้ายไหมครับสวัสดีค่ะเคที่นะคะเคที่แมคเกนทีค่ะชื่อเล่นชื่อเคทค่ะจากคณะน,นิเทศศาสตร์นะคะชั้นปีที่หนึ่งรับบทเป็นเคทค่ะสวัสดีครับผมบีเจครับนักดนตรีสกุลนครับมาจากคณะนิเทศศาสตร์ปีหนึ่งครับเล่นบทเป็นเวเนสครับสวัสดีครับสุรวีหวานยิ่งครับชื่อเล่นน้ำขิงนะครับวิศาวากรรมศาสตร์ชั้นปีที่3รับบทเป็น นักก่งิงครับสวัสดีครับผมแจ็คพอตโบวานซับนะครับามาจากคณะบัญชีครับปีที่1ครับรับบทเป็นเจเจครับสวัสดีค่ะชัญญาเตชักไดซีส,สนโนนะคะก็นิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่3รับบทเป็นซัมเมอร์ค่ะสวัสดีค่ะบริคกิตนะคะกิตตพรมรกตค่ตะบบคณะน,นิเทศศาสตร์ปีหนึ่งคะ่ะรับบทเป็นแมรี่แล้วก็มาลีคะ่ะ สวัสดีครับฟินดีอัครพลพง์มันิครับจบจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ครับและรับบทเป็นพี่ฟินดีครับสอนคาลิกาสวัสดีครับอามัสมาครับวิรพลพงศ์เดชทิพยพันธ์ครับจากคณะนิเทศศาสตร์ปีหนึ่งครับรับบทเป็นอามครับสวัสดีค่ะเบลทิริสราลูกขวัญซีโรสนะคะนิสิตวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่สี่รับบทเป็นโรซี่ค่ะสวัสดีครับชื่อคอสโมนะครับรับบทเป็นคอสโมครับ สวัสดีครับแดนแดนธรรชัวร์กาเป็นนิสิตวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งครับรับบทเป็นแดนครับสวัสดีครับปรีนะครับสานิทานสารสิทธิ์ครับผมปัจจุบันศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่สามเลยครับผมรับบทเป็นปรีครับเขาบอกว่ามีห้าห้าอีพีห้าตอนเลยแต่แต่ละตอนเป็นยังไงบ้างคะเข้าข้างมันสนุกมาก ห้คอสโ่เล่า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 ล่าเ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 ล่ามาเแเล่ล่าเล่า่าเล่าเลาเล่ายลางล้าเาเลาล่าเล่าเามลัาเล่าเล่าเล่ล่อเล่าเล่า่าเล่าเล่าเล่ีเรืา่างของเล่าเลาเล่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 ่าเล่าเลนาเร่าเล่ทเล่าเล่า่าเล่าล่าเล่าเลาล่าเล่าเร่า่าเข่าเล่าเล่า่ล่าเลนาเ่เล่าอนเลาเเลล่า่าเา่่า่าเา่าทา่ทา แต่ขณะคนรุ่นใหม่พอได้มาเล่นเรารู้สึกว่ามีเมษหรือแบบได้ความรู้ได้แบบอะไรบ้างจากการเล่นทีรีส์นี้เลยใครก็ได้อ่ะเบลมาก็สำหรับคนรุ่นใหม่นะคะทำให้รู้สึกว่าเราได้ลอง explore แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรในหลายๆด้านนะคะทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางพระราชกรณียกิจ ทั้งการเรียนรู้ผ่านตัวละครทั้งหลายๆที่เราต้องเลน่นเพราะว่าแต่ละตัวละครเขาก็จะมีเป็นปมของเขาเขาก็จะมีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรที่ทําให้เราทุกคนได้เรียนรู้อะไรจากตัวละครทุกตัวมากเลยค่ะแต่สำหบชีรีย่ง่ายๆ่างนีคะค่อนข้างย่ยง่ายครับง่ายง่าย ที่ท้าทายสำหรับทุกคนแต่ก็อยากให้ลองดูนะเพราะว่าทุกคนเต็มที่มากท้าหมครับนอกจากเรื่องของราชกรณีกิที่ที่ผู้ชมอาจจะได้ได้รับชมแล้วเรายังยังมีอื่นๆอะไรที่แบบเป็นไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยับกซีรีส์ของเราครับเช่ปบน ก็อาจจะมีเป็นบุคลิกที่แตกต่างกันซึ่งอาจจะเป็นตัวแทนของเจนซีในยุคปัจจุบันอะไรครับว่าแต่ละคนอาจจะมีแบบนิสัยที่แตกต่างกันอาจจะมีแบบความชอบที่เหมือนกันอาจจะมีความชอบในความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันเช่นแบบอาจจะอาจจะเป็นชายรักชายอาจจะเป็นหญิงรักหญิงหรืออาจจะเป็นแบบความสัมพันธ์แบบโอเพนอะไรเงี้ยครับก็จะมีอธิบายในเรื่องนี้ด้วยแต่ว่าก้าวมาข้างหน้าที่จะคู่กันเลยใช่ไหมนะใช่ไหมนะเวลาที่เป็นยังไง ดูไวเออร์ได้ความรู้ด้วยได้ฮอมไปด้วยได้ความฟินด้วยอ่าฟินจิ้งหมดไหมครับฟินเหนื่ยเหรอต้องลองต้องลองดูค่ะไหนลองเสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟเสิร์ฟคน่องเสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟหน่อยมันไม่ได้ครับไปดูในซีรียต้องดูในซีเแฟนๆต้องดูกี่คู่คะเออไม่รู้จะบอกบอกได้ไหมครับเนี่ยนับไม่ทั่วดีกว่าต้องรอดูค่ะต้องรอดู ไม่สปอยครับแต่บอกเลยมีทุกความสัมพันธ์ครับอ่ออทาทั้งแบบมีอะไรในใจเนี่ยตัดขึ้นหลังมาข้างหน้าไหมคะยกลงมาเป็นหน้าไปยกยกแต่ของของคุณที่เป็นความสัมพันธ์แบบไหนครับ,คร,บครับก็ของผมจะเป็นความสัมพันธ์รักสามเศร้าครับ <c oughs> ใช่ <c oughs> จะเริ่มจากคู่คู่ชายหญิงคู่หนึ่งก่อน <c oughs> แล้วก็ มีเก็บไว้ก nice ่อนเก็บไว้ก่อนครับอถม่อยากเม็ดเยอะกว่าแก้วมังกรกับพวกผมนี่แหละครับพี่พี่ซีรีส์มันมีเม็ดเดียวนะคะเม็ดเยอะครับถ้าเล่าหมดเดี๋ยวมันไม่สนุกพี่ต้องมีคำเชื่อชื่อแก้วมังกรเดอะซีรีส์ครับกระพริบตาแป๊บเดียวเปลี่ยนคู่เหรอคะบอกจะช้ำทรมาร์ดกันอยู่ในนี้เลยชอบโอ้ห้าตอนเล่าพอไปครั้งนี่ยต้องเพิ่มตอนนี้ สอี่อติฝกดได้ค่ะก็ขอฝากทุกคนติดตามรับชมซีรีส์ของเรานะคะคือเราทุกคนก็ได้ตั้งใจกันแสดงได้ทำกันบ้านอยี่กับบทแต่ละบทเพื่อเข้าใจถึงตัวละครมันจริงๆก็เลยอยากฝากทุกทุกคนอยากฝากแฟนๆทุกคนช่วยติดตามรับชมของเราด้วยค่ะ ฝากสวีเดดซีรีส์เพราะเธอทำให้ใจฉันสั่นค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอคใ่สวีเดดซีรีส์เพราะเธอใช่ไหมที่ทำให้ฉันใจสั่นสามารถรับชมได้ที่ช่อง7 HD กด35แล้วก็บัคก้บูทีวีคค่ะอขบุณค่ะ